ท่านสาธุชนมุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุนรายการของวันที่สิบแปดธันวาคมต่อไปเพราะเรื่องยังไม่จบคือนิมิตนเ่ดีคุ้มได้หลายวันวันที่พูดนี้เป็นวัน,เป,น,วนเป็นวันที่ยี่สิบธันวาคม 2, 500, สองพันหรอยสิเอ็ด <c oughs> อพูดทั้งตอนที่แล้วมา นางฟ้าประทูเธอก็ทาบถามถึงเรื่องรัชเทราชาเทวธิตานางเทพธิดาเข้าตอบแต่ว่าตอนนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าหมอดูสำหรับเรื่องราวของนางฟ้าหมอดูในทิ้งไว้นิดหนึ่งก่อนเอาเรื่องราวของรัชเทวธิดามาพูดกันก่อน เพราะว่าเป็นนางฟ้าตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเ <c oughs> วลามาเรื่องของเธอมีอยู่ว่าเธอเป็นลูกคนจนนะครับจ้างเฝ้าไร่อ้อยของเจ้านายนำอาโคตอกไปเพื่อจะกินเขาก็คิดว่าในตอนเช้ากว่าคงจะคนจะไปส่งอาหาร ถ้าก็ส่งสายไปเราก็หิวนำข้าตอกที่ไม่มีน้ำกะทิไปเพื่ออยากกินแต่ก็เป็นการวันนั้นเป็นเวลาพอดีที่พระมหายกศพบพระสา,สาวกองค์สำคัญพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติและออกจากนิโรธสมาบัติในบรรดาท่านพุทธบริษัท เข้าสมาบัตดหลายวันออกก็ไม่เป็นตามเวลาที่เขาบินาบาัิกันอายสายไปไปวินาบาทไม่ทันเขาก็ต้องนั่งใช้ทิพยจกักรยานว่าเราจะไปรับบาตรที่ไหนใครจะให้เราวันนี้เวลานี้พระอื่นเขากลับจะวินาบาทมลแล้วมันสายแล้ว สาวุโองทุ่งขัญก็องทุ้งเด็จพระบัทีแก่กอดทราบว่าหญิงสาวน้อยสาวรุ่นรุ่นเนะ่ความเป็นสาวยังน้อยเธอเป้าไร่อ้อยอยู่ที่ตรงโน้นเธอมีข้าตอกไม่มีน้ำกะทิตุนึ่งขันเพื่อจะมากินเวลาเช้าแต่ด้ว่าถ้าเราไปบิน้บาตเธอพร้อมจะถวายเน่ได้มีการทำบุญ ความจริงไม่ตั้งใจจะเบียดบีนต้องดูก่อนว่าถ้าเขาให้แล้วเขาเดือดร้อนไหมก็ทราบว่าการให้แล้วเรื่องอาหารเขาไม่เดือดร้อนแต่ท่านจะทราบหรือเปล่าว่าให้แล้วท่าจะตายอาจจะทราบจึงจึงตั้งใจมาโปรดคนนี้มาโปรดมาโปรดโดยโตรง เมื่อเหาะมาในอากาศใกล้จะถึงก็ลงเดินเหาะให้ชาวบ,บ้านเห็นไม่ได้เป็นการสแสดงปฏิหารคนจะติเหาะเมื่อเธอเห็นเข้าเธอก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนจนบางโอกาสที่เราเห็นพระแล้วก็ไม่มีของถวายไม่ได้ทําบุญกับเขาบางโอกาสที่เรามีของแล้วก็ไ่เห็นพระเราคนจนหาพระยาก วันนี้เรามีเขาตอบด้วยที่พระท่านก็มาด้วยขอถวายพระเถอะตอนสายมันสายมันจะหิวขึ้นหน่อยเขามาให้อาหารให้ช้าไปก็ไม่เป็นไรพอทนได้เธอก็นำเขาต่อไปนั่งกระยองพนมมือกล่าววาจาว่าเขาหยุดก่อนเถิดเจ้าข้า,าพระสารีพรระมหารกศพท่านก็หยุด จุดแล้วเธอก็เดินเข้าไปใกล้น้อมเขาตอกก็ถวายค่อยๆบรรจงเขาตอกเทลงในบทะพระ็หาก็สกเมื่อเทเเสร็จแล้วก็นั่งกระโยงพนะมือด้วยความเคารพกล่าววาจาว,ว่าทำรรใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้วขอฉันเห็นทำนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะพระมหากรสก,ก็ให้พรว่าเอวังโหตุ เพื่งแปลเป็นยความตามภาษาไทยว่าเธอปรารถนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นสองความปรารถนาเพียงเท่านี้แล้วพระมหาก็สก็หลิกไปเธอดีใจที่ได้ทำบุญขณะที่เดินออกไปความจริงมันมีงูงูเห่าตัวหนึ่งเขาไม่บอกงูเห่าก็ว่างูพิษร้ายมีงูที่มีตัวพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ที่ตรงนั้น พระบาทก็ศพมายืนอยู่มันฉกกัดไม่ได้พระติจีวรสาวน้อยเดินออกไปเธอเดินด้วยความสงบงูก็ไม่ตกใจแต่ว่าพอใส่บารแล้วพระพระมหาก็ศพกลับั้งความดีใจที่เธอได้ทําบุญที่เรากล่าวก็ว่ามีปีติในการทําบุญคําว่าปีติแปลว่าอิมใจชื่นใจ ก็ดีใจก็กโดดโลดเต้นเสียงตึบตับตึบตับตึบตับเจ้างูมันตกใจพังงกเขาไม่เห็นเขาเาก็ฉกกัดเธอก็ล้มลงถึงกับความตายเพราะการทําบุญของเธอในชีวิตมีครั้งเดียวในชีวิตแต่ว่าถือว่าจะมีครั้งเดียวแต่ว่าคือเธอตายด้วยกําลังของ้อมูลจริงๆนั่นคือจิตใจจับบุญเต็มอัตราคือมีปีติเต็มที่ ถึงกับกระโดดโลดเต้นก็เลยไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวลโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารรอบรอบวิมานของเธอก็มีขันทองคำเต็ไมไปด้วยเขาตอกทองคำห้อยเต็มไปหมดนี่ระบรรดาเทพโพธทธบวิษัตตามที่นางฟ้าปราทูเธอบอก ว่าการที่เห็นหม้อของเธอก็ดีเห็นเบนโตของเธอก็ดีที่เป็นทองคําประดับเพชรห้อรอบีมานก็เพราะว่าเธอถวายสังฆทานหลายครั้งราชาเทวีดาถวายครั้งเดียวก็มีรอบีมานีเหมือนกันเป็นของอัศจรรย์ในเมืองสวรรค์ต่อไปนี้ก็มาคุยกันถึงนางฟ้าหมอด,ดูนางฟ้าคนที่สาม เธอขยับเข้ามานางฟ้าปลาทูก็ถอยไปจบเรื่องของเธอแล้วเข้ามาที่ก็กลับเธอถามรันแรกก็คำแรกว่าจำฉันได้ไหมเลยตอบเธอแบบสปบายกเ,เวลานี้ฉันยังเป็นคนจำเธอไม่ได้ ถ้าฉันเป็นเทวดาอาจจะจำเธอได้เพราะเธอสวย <c oughs> เธอก็ยิ้มเธอก็บอกว่าชอบพูดล้อบแบบนี้อยู่เสมอในสมัยที่ฉันยังไม่ตายก็ชอบพูดแบบนี้ชอบพูดว่าเวลานี้ฉันแก่แล้วถ้าไม่แก่ฉันอจจะแต่งงานกับเจ้าสาวสักพันคนในคราวเดียวกันซึ่งชอบพูดในสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ และล้อเล่นให้เกิดความสนุกเธอก็ตอบว,ว่าในสมัยที่เป็นมนษุษย์ฉันเคยทำบุญกับท่านและก็เคยเจริญกรรมฐานกับท่านแต่ว่าการเจริญกรรมฐานของท่านใช้หลายวัดฉันศึกษาวัดต่างๆมาก่อนหลายวัดฉันชอบเจริญสมาธิ แล้วก็ต่อมาเมื่อข่าวของท่านแปลกดขึ้นฉันก็เลยไปฝึกซือศึกษาที่ท่านด้วยแต่ผลที่การเจริญสมาธิอยู่เรื่อยๆมีผลอย่างหนึ่งนั่นคือได้ทิพจักยุยญาณต่ความจริงคำว่าทิพกุญญาณจะไม่สามารถจะจมใสเท่าพระอาหารหันท่านั่้ก็ไม่เป็นไร ก็พอใช้ได้ตามสมควรแล้วก็เลยทำทำ,ทำกรรมาฐานเรื่อยมาจิตเป็นสุขความจริงทิพยาน,นี้ช่วยจิตเป็นสุขมากวันไหนถ้ามีการแห้งแรงทางใจเกิดขึ้น,นหรือหงอยเหงาทางใจเกิดขึ้นความหถูถูทางหถูถูทางใจเกิดขึ้นก็ใช้ทิพยานเป็นเครื่องปลอบ เห้หมายความมาหาทางเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นพระแล้วก็คุยกับท่านท่านก็คุยด้วยฉันก็คุยกับท่านสร้างความเพลิดเพลินเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีพระก็ตามท่านไม่คุยเรื่องอกุศลท่านคุยเฉพาะสิ่งที่เป็นอกุศลเสมอ <c oughs> อะไรที่บกพร่องอยู่ท่านเตือนถ้าเตือน เธอให้ปฏิบัติตามแบบง่ายๆฉันก็ทําตามท่านถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหนเธอตอบว่าฉันอยู่ชั้นยามาค่ะที่ตกใจที่ตกใจเพราะว่าผู้หญิงดีกว่าเรา <c oughs> เราจะเป็นคนดอกเด็ก ดกแดกปวดท้องเสียดท้องอืดอยู่ทุกวันอาการร่างกายเครียดขึ้นทุกวันไม่มีทางดีขึ้นเวลานี้เธอละร่างกายไปแล้วแล้วก็ประโยู่สวรรค์ช่้นเดาวดึงกันบ้างทั้นยามากันบ้างร่างกายเขาองเธอทั้งหมดไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดเจะดับแรกเป็นสาวขนาดไหนก็เป็นสาวขนาดนั้น รูปร่างหน้าตาเียงไงก็เป็นอย่างนั้นตลอดมีแต่การรุ่งโรจสวยงามมากขึ้นถ้าบุญบารมีเพิ่มเอ้เราเองนี่ยำแย่แก่ลงทุกวันพระสายก็ใช้ไม่ค่อยได้ทุกวันงานก็นหนักจึงอยากจะเลิกงานอยากจะพักทุกอย่างเสียหมดแต่ก็พักไม่ได้เพราะมีกฎจำกัด กรวมความว่าก็ตามเรื่องทำราวมันเป็นกฎข้องกรรมเกิดมาชาตินี้ให้เป็นเป็นหนึ่งชาติมันจะอยู่ไปเท่าไรก็เชิญมันอยู่ไปตามชอบใจของมันมันจะมีทุกเวทนาขนาดไหนก็เชิญเป็นไปตามชอบใจของมันแต่ก็พยายามรวบรับการงานให้แล้วแล้วเร็วที่สุด ก็อยากจะทำเฉพาะงานภายในคือสอนกรรมฐานพุะก,กิเป็นสุขอย่าบ่นเลยนะคนแก่มาที่พีทกกิบน่นรเขาเล่าเรื่องเราของเธอต่อไปจี่นี้ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานวิมานขอเธอสวยไหมแต่ความจริงวันดาท่านพุทธบริษัทนางฟ้าคนนี้มีเครื่องแต่งกายแตกต่างกักนใงฟ้าสองคน นางฟ้าสองคนที่ที่พูดมันแล้วคนแรกนางฟ้าปูทะเลเทเธอมีขึ้นมีพื้นผ้าประดับกายสีเขียวอ่อนสวยเย็นตาแฟวพลาเป็นยับสวยงามมากเราพูดนี้เธอก็ยิ้มน้าก็จะยิ้มอดแต่ต่อไปมานางฟ้าปอทู เธอแต่งกายชุดแต่งกายของเธอมีสีเหลืองทั้งนี้เพราะอะไรเธอบอกมาเดี๋ยวนี้เธอบอกว่าเพราะจิตใจจับพระสงฆ์องค์นั้นพระสงฆ์องค์นั้นท่านมีสีเหลืองคือผ้าของท่านเหลืองเธอตอบตอบไปนิดหนึ่งเธอไม่ทราบหรือว่าพระสงฆ์งนั้นเป็นพระที่มีความสําคัญ ก็ถามเธอว่ามีความสำคัญขันไหนขั้นชาญโลกีหรือเธอตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นโลกุตระหรือเธอก็ยิ้มถ้าไม่ใช่ชาญโลกีก็เป็นชาญโลกุตระเทถามต่อไปเธอก็สันน้าเธอบอกว่าห้ามถามชั้นไหนไม่บอกบอกอย่างเดียวว่าไม่ใช่ชาญโลกีอยู่แถวไหน เธอตอบว่าไม่บอกตะวันออกเขาได้ออลองเล่นกระดังฟ้าดู <c oughs> ถามว่าอยู่แถวไหนเธอบอกก็ไม่บอกตะวันออกก็ได้เลยสงสัยว่าอาจจะอยู่ทางทิศตะวันออกพระองค์นี้เป็นพระดีจริงเป็นพระที่มีความฉลาดมากอาจจะมาก็โคโมตนาในความฉลาดของท่าน ที่ท่านเป็นหมอดูคนชอบหมอดูเวลานี้ใครเป็นหมอดูก็ถ้าคนไหนเป็นหมอดูคนนั้นมีเสน่ห์มากคนชอบมากคนไปมาแล้พระองค์นี้ก็จะหลาดแถมให้นึกถึงท่านนี่สำคัญมากการนึกถึงท่านท่านบอกใจช่วยได้ไง่ายๆมีอะไรเกิดขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้นอาศัยใจต่อใจประสานกัน อย่างนี้มันไม่ใช่การมาดุพระท่านก็แก่แล้วคนที่ถูกแนะนําก็แก่แล้ว <c oughs> เป็นการแนะนำที่จะหลากให้จเจริญสังขารรุสติกรรมฐานอย่างง่ายๆไม่ต้องชมความฉลาดของพระองค์นี้ขอชมจริงๆอยู่ที่ไหนก็ช่างเพื่อนฟังเทพก็โปรดทราบว่บาผมโมทนาในความดีของท่าน <c oughs> รู้สึกขอบคุณท่านที่ช่วยกันจริญลงพระพุทธศาสนาในการเป็นหมอดูดึงคนให้เกิดศรัทธาได้ดีแต่ว่าจะมาไม่ไหวนะได้แต่เป็นหมอดูดูว่าเป็นผู้หญิงหรือู้ผู้ชายถ้าจะให้พยายกรณ์น้นไม่ไหวก็ถามเธอต่อไปว่ามีมัยของเธอขาโทษ เครื่องรดับเขางฟ้าชั้นยมาในใสาขาวเป็นแก้วแพรวาวทั้งตัวเหมือนกับวิหารแก้วหรือว่าขอโทษเหมือนกับบรรดบแก้วหรือวิหารร้อยเม็ดเธอวิมายของเธอก็เลื่อนเข้ามาวิริยของเธอเลื่อนมาวิมายของเธอก็ขาวใสเหมือนกันแพรวาวเป็นเป็นเพชรเป็นยับเต็มหลังไปหมดวิบานใหญ่ แต่วิมานของเธอมีวิมานแถมวิมานหลังใหญ่ก็มีไปวิมานหลังย่อมๆ่ดือปสองหลังคล้ายๆสถานที่น่งเล่นเธอคงทําบุญไว้มากเธอก็ตอบว่าใช่สมัยที่เป็นหมอดูชอบเป็นหมอดูทางไหนไมเอาคนนั้นแน่เจอเจอตัวดีเขาแล้วเือใช้ทิพยานดู ในการใช้ทิพยานดูนี่มีประโยชน์มากเพราะตอนเช้าก็ต้องคุมอารมณ์ของนิวรณ์ไม่ให้นิวรณ์โกนใจท่านชาวตู่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพับก,ก็ต้องจับจิตไล่นิวรณ์กันทันทีถึงก็นั้นมันก็อดกวนใจไม่ได้แต่โกนใจไม่ได้นานขับนิวรณ์เก็บกไปให้จิตใจผ่องใสไว้เสมอใครถามอะไรตอบได้ทันที เมื่อขับี่ววัไปแล้วสิ่งที่จับประจําอยู่ก็คือพระพุทธเจา้ากับครูบายจารยพระเทวดาและผมเราหลายที่ท่านเมตตา <c oughs> กรงความวาจิตเป็นสมาธิเป็นพุทธานสติด้วยสังขารรสติด้วยระเทวตานุสติด้วยเป็นประจํากําลังเธอจึงสูงก็เลยถามเธอว่าอะไรนะที่มันห้อยห้อยอยู่รอบรอบวิมาน ลายกดวองแล้วเมื่อถังตักน้ำถ้าถังมันก็เป็นเพชรแรพราวอันนี้ไม่ใช่ตองคำเป็นเพชรแพรวพราวปัญญต่ต่ของนี่ใส่ข้างบนก็เป็นเพชรสงขึ้นสวยมากรอบอิมานเธอก็บอกว่านี่คือทการถวายสังฆทานที่พระคุณเจ้าจัดให้ใส่ถัง ทางนั้นก็นเลยมาห้อยรอบๆวออิมานของฉันถามว่าเธอถวายเครื่องทานแบบถังๆนี่กี่ครั้งมันยิ่งมากมายแบบนี้แต่ถังเวลานั้นสวยมากไม่เหมือนถังที่เขาคิา้วถวายสครืองาทานถังนี้คิ้ถวายสงรืองทานเป็นถังเก่าของก็ไหลกระดุมมมัวแต่นี่ทุกอย่างเป็นเพชรหมด ของข้างในก็เป็นเพชรแพรวพราวยับมีแสงออกสวยมากเธอก็ตอบว่าการถวายสังฆทานจริงๆไม่เกินสิบครั้งเฉพาะสังฆทานถังเพราะเวลานั้นสังฆทานถังร้อยบาทยังไม่มีมีแต่สังฆทานสังฆทานถังห้าร้อยบาทเกินห้าร้อยบาทมันก็หาได้ยากแต่เวลาใครเข้ามาดูให้พยากรณ เขาให้ก็เก็บไว้ไว้ถวายฉันก็ทานบ้างไม่ใส่บาตรบ้างเวลาพระแดงไข่ของอะไรขึ้นมาก็ทําบุญกับพระบ้างทุกอย่างที่ได้มาทั้งหมดก็ใช้สมเด็การคือกินใช้เองตามความจําเป็นไม่เก็บกักไว้แต่เก็บกักไว้บ้างเพียงแค่ยารักษาโรคป้องกันการเจ็บป่วยนอกนั้นก็ทําบุญหมดก็าคิดว่า เราต้องตายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนจะตายก็เห็นวิมานที่ชั้นยามานีก,ก่อนถามพระถามเทวดาท่านว่าคนอย่างฉันถ้าตายจากความเป็นคนจะไปอยู่ที่ไหนท่านก็เชื่อดูวิมานหลังนี้วิมานหลังนี้มันเกิดก่อนฉันตายมาก <c oughs> พอฉันได้ทิพยาณฝึกได้แล้วแล้มาที่นี่ได้อาศัยมโนยิธิมาที่นี่ได้จันเ็นวิมานหลังนี้แล้ววิมานหลังนี้ว่างจากเจ้านายแต่ว่ามีคนอยู่นั่นคือบริวารถามว่าบริวารของเธอมีเท่าไหร่ก็ตอบว่าเวลาเป็นบริวารของฉันเวลานี้มีสี่พันคนเป็นนางฟ้าทั้งหมด เธอบอกให้ดูบริวารขอเถอแล้วก็เห็นทุกคนนั่งสงบสงัดก็ถามว่านั่งเงียบเงียเขาทำอะไรกันเธอก็บอกว่าวิวาตรวิบริวารทั้งหมดนี้ทำสมาธิก็ถามว่าเธอมีวิมานทำไหมมีบริวารทำไหมกันนะในเมื่อเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามไม่มีงานจะเพึงทำถ้ามีบริวารก็ไม่ได้ใช้ บริวารทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตาอย่างนี้ก็ถือว่ามีบริวารต่อไม้จะดีกว่าเรานั่งขี่มันต่อไม้ได้เธอก็หัวเราะเธอบอกว่ามันเป็นระเบียบของสวรรค์ในเมื่อมาเห็นก็เห็นบริวารเต็มแล้วก็ถามว่าวิมานบริวารพวกนี้มาจากไหน เธอก็ตอบว่าบริบาลพวกนี้เป็นคนที่เคยเจริญสมาธิเคยให้ทานเคยรักษาสิงเคยฟังเทศแต่ว่าการสร้างวิหารทานคนประเภทนี้มีมากในเมื่อไม่เคยสร้างวิหารทานวิม,มายของตัวเองก็ไม่มีอยู่ก็ต้องมาอยู่ร่วมกันแต่คามาบริวารนี้ก็ไม่เย่ะทัดรับใช้ถือว่าเป็นเพื่อนแก้งเหงาดีกว่า รวมความว่าบุญบาร,รมีของเธอบรรดาท่านพ้ฟังรู้สึกว่านางฟ้าหมอดูนี่เธอเป็นหมอดูก็ถามเธอต่อไปว่าการเป็นหมอดูของเธอไม่ประโยชน์อะไรบ้างเธอบอกว่าท,ทําจิตให้ผ่องใสตลอดเวลาอารมณ์เป็นสุขก็ถามว่าเวลานี้เธอมานั่งในกลุ่มของคนที่มีบาตุเบื้องหลัง ซึ่งมีนางยักษินีคุมอยู่ข้างหลังแต่ความจริงเขาไม่ได้คุมอยู่เขาก็แสดงเป็นภาพเป็นนางยักษิศีแต่ความจริงไม่ใช่นางยักษินีเป็นภาพแสดงการว่าทุกคนยังมีบาปอยู่ข้างหลังถ้าพลาดจากสวรรค์มาอไรลงไปเกิดในมนุษย์ก็ต้องลง,ลงเลยถึงไปถึงอบายภูมิเทอก็ตอบว่าบาปเก่า,กาๆมันมีอยู่ ก่อนที่จะมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาจริงๆความจริงพ่อแม่ก็เป็นคนของพระพุทธศาสนานับถีอพพุทธศาสนาในการนับถือในระหว่างนั้นมันก็ไม่แน่นักที่ว่าไม่แน่เพราะอะไรเพราะว่ากําลังใจว่าตามว่าอะไรว่าตามกันท่านบางท่านผู้ว่าอาจารย์บางคน พระบางองค์บางทีท่านก็ไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนาะบาปานาธิบาทเังก็เคยทำอาทินาทานมีบ้างตอนเด็กๆเล็กๆ,ๆ,ๆ,ๆน้อยกาเมสุมเมชาจานขอผ่านไปไม่มีไม่เคยแย่งสามีพัญญาของใครถามว่ามีสามีหรือเปล่าท่านตอกว่ามี ถามเธอว่าก่อนมีสามีมีสามีพิเศษหรือเปล่าเธอยิม้มเธอถามมาถามทำไมก็อยากจะทราบรูปร่างหน้าตาสาวสวยแบบนี้มันน่าจะมีคนชอบออกมากเก่ก็ตอบว่าคนชอบมากแต่มีก็ได้แต่ชอบฉันก็เขาชอบฉันฉันก็ชอบเขาแต่ว่าฉันก็ไม่ชอบให้รุนแามขนาดนั้นแค่คุยกันคุยได้ แต่ทาอย่างอื่นทาไม่ได้เพราะผิดประเพณีนิยมมีเคร่งครัดมากคนเก่งจริงหรือเปล่ามิสักอา้าวเนี่ยคุยกับนางฟ้าว่าต้องจริงทีนะกระรวงความว่าถามว่าบาปที่มีความสําคัญของเธอมีอะไรบ้างท่าที่พูดมามันไม่หนักเธอก็ตอบว่าบาปที่มีความสําคัญอยู่อย่างหนึ่งไม่ถึงกับปรามาตพระรัตนไตร ต่ปรามาดนักบวชที่ไม่เคารพในพุทธศาสนาเอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้วนี่ด่าฉันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนี่นะจักสงสัยก็ถามถึอว่าคําว่าพระรัตนตรยัยเทีอบอกว่าพระรัตนตรัยคือหนึ่งพระพุทธเจ้าสองมาทำคำําสั่งสอนอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระอริยสง์ อย่างนี้คือสามลัตนะแก้วสามดวงแก้วจริงๆไม่มีเสียเป็นของดีมากมีแต่ความผ่องใสแต่นักบวชบางคนไม่เคารพพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไม่อยู่ในเกณฑ์ลัตนะไตรเอาเขแล้วเอาเขาแล้วเออเชื่อใจเต้นตึบตึบตึบตใหญ่คนนี้จะพูดยังไงวะก็ถามว่าเป็นยังไงเ้าก็ตอบว่าการที่ฉันทําบุญ แกก็นินทาว่าทําไมทําบุญทําไมต่อไปทําวัดนนต์ต่อไปทําวันนี้บุญมันก็ได้ถูกวัดเธอก็ยอมรับว่าความจริงบุญได้กักวัดแต่กาลังใจมันไม่ฟูมันไม่อินใจจึงตั้งใจทําบุญเฉพาะวัดที่มีความเรื่มใสพระพวกนี้ก็ว่านักบวชพวกนี้ก็ว่าฉันก็เลยไม่ชอบใจเมื่อว่าฉันมาฉันก็ว่ามัง่งตอนฉันจเจริญกรมาถ่ายแกก็หาว่า ตอนนี้เจนเป็นหมอดูกแกก็เป่าอากาศกัะบาประชาชนว่าจะไปเชื่ออีนี่มันหลอกลวงมันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนเขาโทษที่ลืมบอกไปเพราะลูกเจ๊กหิวขาวโปรง่งมันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนไม่นับถือพุทธศาสนายจริงหลอกลวงแต่ว่าการดูของเธอไม่เก็บเงินไม่เรียกเกินไม่เรียกของไม่เรียกอะไรทั้งหมด ถ้าเขาให้ครับไม่มีการกระเกงคนไม่มีตังให้ก็ไม่เป็นไรแต่การดูของทุกคนต้องนำดอกไม้ทุกเขียนมาครบเขียนคำถามห้าข้อทุกคนมานำดอกไม้ทุกเขียนมาแล้วต้องไปบูชาพระพุทธรูปก่อนแล้วจึงจะปยากรให้เกล้อความว่าเธอแนะนําให้คนมีบุญในคนประเภทนี้ดับบรดาท่านพุทธริษัทที่เป็นบริวาร ระบรรดาท่านหลายเวลานี้มองโนาฬิการมันเหลือเวลาเพียงยี่สิบวินาทีถ้าทีตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี